เอาละครับท่านผู้ชมครับ รายงานด่วนแบบล่าสุดเมื่อช่วงเวลาประมาณสัก 13 นาฬิกาของวันที่ 18 ธันวาคม 2568 ครับนะฮะกองทัพอากาศของเราครับได้ส่ง F-16 ครับไปทิ้งบอมนะครับไข่2ลูกครับบริเวณของปอยเปตครับนะฮะพูดง่ายว่าเป็นหัวใจหลักครับนะครับเป็น สินทรัพย์ของไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเลยก็ว่าได้ครับผมนะฮะหลังจากที่กองทัพภาคที่1ครับนะฮะได้สืบทราบว่าครับนะครับบริเวณตึกแห่งนี้นะครับเป็นบริเวณของการซ่องสุมนะครับกำลังพลนะครับแล้วก็ การซ่อนอาวุธสงครามต่างๆฮะอาวุธหนักๆต่างๆครับผมนะฮะและก็เป็นฐานทัพเขต5นะครับเป็นศูนย์บัญชาการของกัมพูชานะฮะและก็ที่สำคัญครับนะฮะเป็นที่ซุกซ่อนของไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์ครับโอ้โหต้องบอกว่านะครับพังอย่างย่อยยับตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าไอ้ฮุนเซนนะครับแทบจะเป็นลมล้มพับกันเลยทีเดียวนะครับมันก็ไม่คิดว่า ประเทศไทยจะกล้าขนาดนี้นะครับวันนี้เอาให้สุดครับเอาให้สิ้นสภาพทางการรบครับผมนะฮะเอาให้เขมรมันได้รู้สักทีว่ามึงอย่ามาทะลึ่งมึงอย่ามาวอแวร์กับประเทศไทยนะฮะ ถ้าคิดจะจบถ้าคิดจะเจรจานะครับแสดงความจริงใจและวันนี้ฮะขอเป็นกำลังใจกับกองทัพไทยนะฮะทุกเหล่าทัพครับนะฮะ เอายับก่อนที่วันนี้นะครับนะฮะ ทางประเทศจีนเนี่ยนะครับได้ส่งหนังสือแล้วก็ ทางการทูตนะครับมาขอเจรจานะครับเพื่อให้กัมพูชาและก็ไทยนั้นนะฮะ หยุดยิงแล้วก็นะครับหันหน้าเข้ามาจับมือกันนะฮะหาเสรีภาพนะฮะหาสันติภาพนะแล้วก็ทางยุโรปณวันนี้ก็เรียกร้องเช่นกันดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ อาจจะเป็นวันรบสุดท้ายก็ได้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับจัดการให้หนักก่อนครับก่อนที่นะฮะทุกอย่างจะจบลงที่โต๊ะเจรจา